ฟิล โฟเด้นการเตรียมตัวสู่ยูโร 2024 ในวัย 24 ปีฟิล โฟเด้นกลายเป็นเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลอังกฤษ และแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียกได้ว่าโฟเด้นประสบความสำเร็จในนามสโมสร เรือใบสีฟ้า มาหมดแล้ว แต่ในนามทีมชาติ เขายังมีเป้าหมายที่ต้องพิชิตอยู่ ตั้งแต่เขายังเด็กโฟเด้นเป็นเด็กที่มีฝันยิ่งใหญ่ เขาเริ่มต้นจากการเป็นเด็กเบนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ใกล้ชิด และเฝ้ามองนักเตะที่เขาเชียร์มาตลอด เขาเล่าว่าบางครั้งผมนั่งเป็นเด็กเก็บบอลข้างสนามในหัวผมคิดแค่ว่า ผมจะกินอะไรดีในมื้อต่อไป การเป็นเด็กเก็บบอลสอนให้เขากล้าคิดและกล้าฝันการได้อยู่ใกล้ชิดกับนักเตะ และเห็นวิธีที่พวกเขาเล่นกับลูกบอลเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับโฟเดน ในวัยเพียงแค่ 16 ปีโฟเดนได้ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเล่าว่า มีหลายครั้งที่ผมเดินเข้าไปที่สโมสร พร้อมกับหยิกตัวเอง และคิดว่านี่เรากำลังเล่นกับนักเตะพวกนี้จริงๆหรอ นอกจากการฝึกซ้อมที่สโมสรโฟเดนยังลงทุนจ้างโค้ชวิ่งส่วนตัวเพื่อพัฒนาทักษะการวิ่งของตัวเองโทนี่คลาร์กโค้ชวิ่งส่วนตัวของเขากล่าวว่า ปัญหาของโฟเดนคือการออกตัววิ่ง3ก้าวแรกเขาก้าวขายาวเกินไป เราต้องปรับให้เขาก้าวขาให้สั้นลงและวิ่งด้วยปลายเท้า โฟเดนเข้าใจและยอมรับการฝึกฝนนี้อย่างดี และเขายังศึกษาเทคนิคการวิ่งจากนักกีฬาในศึกอเมริกันฟุตบอล NFL เพื่อนำมาปรับใช้กับตัวเอง โฟเดนไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาตัวเองเขาทำทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองกลายเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุด และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ โฟเดนต้องการให้ลูกๆภาคภูมิใจกับทุกสิ่งที่เขาลงมือทำเขาตื่นมาในทุกวัน พร้อมกับได้ทำในสิ่งที่เขาฝันอยากจะทำ ฟิล โฟเดนนักฟุตบอลที่ไม่หยุดยั้งการพัฒนาพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองในยูโร 2024